พี่สนพี่สน
มีอะไรไว้จอนอย่าอาโวยวาย
ผมไปจัดห้องเก็บของมาครับ แล้วไปเจอหนังสือพิมพ์ที่ประกาศจับโจรสามสหายครับ
หน้าตาไม่เห็นเหมือนพวกเดี่ยวยอดดอนเลยนะคะ พวกมันต้องเป็นสายของทางการแน่ๆ
พวกมึงกล้าโกหกกู
คุณแตนคะ
พี่เอื้องพี่สายพิน
เธอรีบดูท่านหญิงก่อน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
หมอคะ มีนกมาอีกแล้วค่ะ
มันหมายความว่ายังไง
ทุกคนเร็วค่ะพวกมันกำลังมา
ใครมาพี่สัน
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยว แกซ่อนอะไรไว้ เอาออกมา เร็ว ที่แท้ก็พวกแกนี่เอง จับมัน
เฮ้ย ใครมาแหกปากโวยวายอะไรแถวนี้วะ นี่มันเรื่องอะไรกัน
ก็อีนางพวกนี้เป็นสายลับ นี่คือหลักฐาน
จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ ดูสิคะ มันจะต้องเป็นรหัสลับแน่ๆ
มันเขียนว่าอะไร
ฉันไม่รู้หรอกค่ะ
โกหก อย่างเธอน่ะเหรอจะไม่รู้อะไร
แล้วเธอละมันฟ้า
พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะ พอดีแค่เห็นนกมันบินมาเกาะ แล้วท่าทางมันแปลกๆ ก็เลยจับขึ้นมาดู แล้วก็เห็นข้อความนี่แหละค่ะ เขียนอะไรไว้ก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก
แต่ที่แกถืออยู่มันคือนกพิราบสื่อสาร ใช้ในการส่งข่าว ถ้ามันไม่คุ้นกับสถานที่นี้ แล้วมันมาอยู่ในมือแกได้ยังไง ตอบมาสิ
หมอบัวเป็นคนทุ่งสมิง จะทำอะไรไว้หน้ากันหน่อยเว้ย
แต่เรื่องนี้ เป็นความมั่นคงของจาก้า ถึงเสือสนจะไม่เต็มใจ เรายอมไม่ได้ ไอ้สอน พาผู้หญิงพวกนี้ไปสอบสวนที่จาก้า
เชิญ
ทำยังไงดีคะคุณแตน
ใจเย็นนะคะพี่เอื้อง แต่กำลังคิดหาทางช่วยอยู่ พี่เอื้องรอนี่นะคะ